การที่เราภาวนาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ยกระดับตัวเราเองให้ก้าวข้ามพ้นความเป็นปุถุชนภูมิ นะ สำคัญที่สุดคือ ก้าวข้ามปุถุชนให้ได้ เหตุผลเพราะว่าถ้าเรายังดำรงอยู่แค่ความดีทั่วๆไปของผู้ที่เป็นปุถุชนเนี่ย ก็ไม่อาจที่จะพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ ซึ่งพระศาสดายืนยันเลยว่าถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย ยังไงก็ต้องได้ไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอีกแน่นอน นะ ดังนั้นการท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยเป็น สิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าคติส่วนใหญ่ของสัตว์ที่มาเกิดเนี่ย จะเกิดในสามคติข้างล่าง การเป็นเทวดาและมนุษย์เนี่ย ได้ยาก ซึ่งมนุษย์เนี่ยได้ยากที่สุด การที่สัตว์จะได้เป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งเนี่ย เท่ากับการเกิดของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่งซึ่งนานๆจะเกิดขึ้นที ยาวไกล นานนับปีไม่ไหวก็นับเป็นจำนวนกัป บางครั้งก็เก้าสิบเอ็ดกัปสามสิบเอ็ดกัปหรือภายในกัปนั้นอาจจะหลายแสนปีหลายล้านปีถึงจะมีพระเจ้าสักองค์หนึ่งพระองค์หนึ่ง มาอุบัติขึ้นนะความเป็นเทวดาก็ เกิดขึ้นได้ยาก พระองค์อธิบายในบุญกริยาวัตถุสามเนี่ยทานศีลภาวนา ทำอะไรจึงจะได้เป็นมนุษย์พระองค์บอกว่า ผู้ที่จะได้เป็นมนุษย์เนี่ยคือให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อยเนี่ย จะได้มาเกิดมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ นะ แต่เขาไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลย นะพวกนี้ก็ไม่ภาวนาแต่ทำทานกับศีลนิดหน่อย จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์แต่เป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์เช่นตระกูลต่ำคนยากจน นะ ขยับขึ้นมาระดับที่สองคือพระผู้มีพระภาคบอกว่า ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ ต้องสองข้อนะ แต่ไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลยจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ตระกูลสูง ร่ำรวยกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาล นะ ระดับที่สามให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่งแต่ไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลย พวกนี้จะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพ ซึ่งมีหกชั้น ตั้งแต่จาตุมหารชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตวสวัตตี นะ ระดับที่สี่คือให้ทานเป็นอติเลกรักษาศีลเป็นอติเลก แต่ไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลยพวกนี้จะมาเกิดเป็น ราชาของเทวดาชั้นกามภพ ในหกชั้นนี้ นะ ดังนั้นนี่คือเหตุปัจจัยของการเลี้ยงอัตภาพความเป็นมนุษย์กับเทวดา ดังนั้นถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้พระผู้มีพระภาคก็บอกว่าคติที่ไปนั้นก็ จะไปเกิดในสามคติข้างล่างเนี่ย โอกาสมากเท่ากับ ปริมาณดินมหาปฐพี นะคติเนี่ยมีห้าคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาซึ่งเทวดาก็แบ่งเป็นสามภพเทวดากามภพรูปภพอรูปภพ นะ นะอันนี้คือคติทั้งหมด นะ แต่ มนุษย์ส่วนใหญ่ จะ สัตว์ทั้งหลายส่วนใหญ่เลยเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวจะวนอยู่ในสามคติข้างล่าง ปริมาณมากขนาดไหนพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์เนี่ยกับดินในมหาปฐพีเนี่ยอย่างไหนมากกว่ากัน สาวกก็บอกในมหาปฐพีมากกว่าเทียบกันไม่ได้กับดินที่ติดปลายเล็บ พระผู้มีพระภาคก็กำลัง อุปมาให้เราเห็นถึงความน้อยกับความมาก แล้วก็ไล่การเกิดตายของสัตว์ทุกภพนะว่าเทวดาทั้งหมดตายแล้วไปไหนมนุษย์ทั้งหมดตายแล้วไปไหน เปรตวิสัยทั้งหมดเดรัจฉานทั้งหมดสัตว์นรกทั้งหมด เทวดาทั้งหมดเนี่ยปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ตายแล้วจะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เทวดาเท่าเศษดินปลายเล็บจะมาเกิดเป็นเทวดาซ้ำหรือได้เป็นมนุษย์ มนุษย์ทั้งหมดทั่วโลกธาตุที่ตายแล้ว ที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาเท่าเศษดินปลายเล็บปริมาณเท่าดินมหาปฐพี จะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ต่างจากเทวดาพยากรณ์เหมือนกันนะ ส่วน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นสามคตินี้เวลาตายแล้วเกิดใน สามคติเดิมซ้ำ ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ที่จะได้หลุดขึ้นมาเป็นมนุษย์และเทวดานั้น มีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ นี่คือความสามารถในพุทธจักขุของพระองค์ที่ได้เห็น การเกิดตายของสัตว์แบบภาพรวมทั่วโลกธาตุ และพระองค์ก็บัญญัติมา ซึ่งพระสูตรนี้เราจะไม่ค่อยเคยได้ยินพุทธวจนะบทนี้เราไม่ค่อยเคยได้ยินจึงทำให้เรา ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องขวนขวายเป็นอริยบุคคลให้ได้ นะซึ่ง ก็เคยได้ยินว่าอริยบุคคลเหมือนจะเป็นช้อยเลือกสำหรับชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเราก็กินดีอยู่ดีแล้วมีความสุข ครอบครัวก็ดีมีเงินทองใช้มีเสื้อผ้ามีรถมีบ้าน นะ ญาติพี่น้องเราก็ดีๆกันหมดเราก็ไม่เห็นจะต้องทำอะไร ก็ก็ถูกอยู่ แต่ที่แน่ๆคือเราจะไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย และตายแล้วจะไปไหนนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหา ซึ่ง ถ้าพระศาสดาพูด ไม่ผิด ซึ่งพระองค์ก็ยืนยันว่าตัวพระองค์เองเนี่ย พูดผิดไม่ได้ คำที่หลุดออกจากปากพระศาสดานั้นสมณะพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกคัดง้างและติเตียนไม่ได้ เป็นคำที่เป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงตลอดกาล นะ ดังนั้นถ้าสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้เป็นความจริงนั่นคือ หลังจากการตายของเราเนี่ยเรามีความเสี่ยงในการ ที่จะไปเกิดในสามคติข้างล่างเนี่ย มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสเพียงเล็กน้อยและทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ย จะมีโอกาสในการ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในเศษดินปลายเล็บนะ นั่นก็คือเราจะต้องมีคุณสมบัติที่ พระศาสดาทรงรับรองหรือรับประกันเอาไว้ว่า ยังไงเรารอดแน่ นะ พระองค์ก็รับประกันไว้ในความเป็นโสดาบันบุคคล บันไดก้าวแรกที่ เราจะก้าวข้ามความเป็นปุถุชนภูมินะ ดังนั้นสังโยชน์เนี่ยเครื่องร้อยลัดที่ขวางกั้นเราเนี่ยมีสิบข้อ ทำข้อแรกให้จบ คือสักยทิฏฐิ มันมีสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะพยาบาท รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา สิบข้อเนี่ย ข้อหนึ่งสำคัญสุดเลย เพราะถ้าก้าวข้ามปุถุชนภูมิได้แล้วเนี่ยพวกเราต่อยอดเองได้ ไม่ต้องมีใครสอนก็ได้ เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าละ ดังนั้นการก้าวข้าม สักยทิฏฐิเป็นเรื่องที่สำคัญ สักยะคืออะไรสักยะแปลว่าความถือว่าตัวตนทิฏฐิแปลว่าความเห็น เราลบความเห็นในการยึดถือในความเป็นตัวตนให้ได้ วันนี้เรายึดถืออะไรเป็นตัวตนคือเรายึดถือห้าธรรมชาติ คือรูปกายที่นั่งอยู่นี้เรียกว่ารูป เวทนาเวลาเรามีสุขมีทุกข์มีความรู้สึกเฉยๆขึ้นมาเราจะรู้สึกว่า สุขเป็นเราเราเป็นสุขฉันมีความสุขฉันมีความทุกข์นะ อันนี้เรียกว่าเห็นเวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนา เวลาเกิดความจำได้หมายรู้ขึ้นมาเราก็คิดว่าเรามีความจำนะหรือความจำเป็นของเรา เรามีความคิดขึ้นมาเราก็คิดว่าความคิดเป็นของเรา เราทุกคนมีจิตและเราก็คิดว่าจิตเนี่ยเป็นของเรา ซึ่งพระศาสดาบอกว่าจิตก็ไม่ใช่ของเธอ จิตมโนวิญญาณเป็นสิ่งเดียวกัน นะพระองค์ก็ได้อธิบายเหตุเกิดของจิตคืออะไร เมื่อวิญญาณปรากฏนี่คือจิตเกิด โดยพระองค์ตรัสว่าปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกที่จิตเกิดก็คือแรกที่วิญญาณปรากฏ และวิญญาณเกิดมาจากไหนวิญญาณก็เกิดมาจากมโน มโนเป็นธาตุรู้มันพร้อมจะรู้แต่ยังไม่รู้ถ้าไม่มีการกระทบ เมื่อมันกระทบอารมณ์ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนแสงที่พุ่งไปกระทบฉาก จะเกิดรัศมี คือรอยแดด แสงสุริเยส่องมาแล้วกระทบกับฉากคือฝาเรือน เกิดรอยแดดที่ฝาเรือนตัวรอยแดดเนี่ยคือรัศมีเรียกว่าวิญญาณ ซึ่งมันเกิดมาจากมโนคือใจคือลำแสงนะดังนั้นพระองค์จะเรียกว่ามโนวิญญาณ ดังนั้นจิตมโนวิญญาณคือตัวเดียวกันแต่มโนเนี่ย พระองค์บัญญัติก่อนที่จะกระทบอารมณ์ พอกระทบอารมณ์จะเป็นวิญญาณ พอวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดจิตก็ผูกติดกับอารมณ์ต่อไป นะอยู่กันคนละช่วงจังหวะคนละตอนเท่านั้นเอง นะแต่มันก็คือสิ่งเดียวกันซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนลำแสงหรืออีกอุปมาหนึ่งเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชตกลงไปบนผืนนามีที่ตั้งอันนี้เรียกว่าภพ คือมีที่ตั้งอาศัยพร้อมที่จะเกิด พอเมล็ดพืชงอกขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าชาติภพชาติแยกกันอย่างนี้ ดังนั้นภพชาติไม่ใช่เพียงว่ารูปกายเราตายแล้วเราได้รูปกายใหม่ แต่นั่นคือวิญญาณนั้นไปตั้งในอารมณ์ใดอันนั้นคือภพเจริญงอกงามในอารมณ์ใดอันนั้นคือชาติ ดังนั้นภพชาติเกิดอยู่ในจิตเราตลอดเวลาทุกครั้งที่เราคิดเรานึก พระองค์จึงบอกภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลเนี่ยคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ดังนั้นภพใหม่ เกิดอยู่ตลอดเวลาชาติใหม่ก็เกิดตลอดอยู่ในจิตของเราจิตรับรู้คือภพรู้ต่อไปเพลินต่อไปคือชาติแล้วจะจบด้วยชรามรณะ ดังนั้นองค์ประกอบของความเป็นเราเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าธรรมชาติแต่เนื่องจากรูปกายเนี่ยยังไม่ตาย เราก็เลยคิดว่ารูปกายเราเนี่ยคิดได้นึกได้ รู้ได้แต่พอรูปกายพังปุ๊บ ความยึดมั่นในจิตมโนวิญญาณยังไม่ถูกถอดถอน เวทนาสัญญาสังขารยังไม่ถูกถอดถอน สัตว์ก็จะยึด วิญญาณดวงใหม่ต่อวิญญาณก็ไปตั้งอาศัยในนามธรรมตัวใหม่ พระองค์จึงบอกว่าเมื่อวิญญาณไปตั้งในนามธรรมใดสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ในอารมณ์เนี่ยพระองค์ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ อกุศลกับกุศล อกุศลกรรมบทสิบ จะยังอัตภาพสัตว์ให้ได้สามคติคือ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย กุศลกรรมบทสิบจะยังอัตภาพให้ได้มนุษย์และเทวดา ดังนั้นนั่นคือพระองค์กำลังพยายามอธิบายให้เราเข้าใจถึงการทำงานของห้าธรรมชาติ ที่เราเนี่ยทุกคนเนี่ย ถูกเรียกว่าสัตว์แปลว่าผู้ยึดติด เรากำลังยึดติดห้าธรรมชาตินี้ และกำลังคิดว่าห้าธรรมชาตินี้เป็นเรา ดังนั้นสังโยชน์ข้อแรกที่เราควรจะก้าวข้ามให้ได้คือเปลี่ยนความเห็นให้ได้ว่าห้าธรรมชาตินี้ไม่ใช่ของเรา อันเนี้ยเราจะถูกเรียกว่าสัทธานุสาลีมีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะไม่เที่ยงอย่างเดียวก็ได้เห็นมันแปรเปลี่ยน เห็นมันดับเห็นมันไม่ใช่เป็นตัวตนจริง ด้วยการเห็นอย่างเนี้ยนะพระองค์บอกว่า ชื่อว่าจิตของเธอเนี่ยเข้าสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง เข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัยได้ และคนคนนี้จะไม่กระทำกาละคือจะไม่ตาย ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล รับประกันความเป็นโสตาปัตติผลของคนคนนี้ก่อนสิ้นชีวิตต้องได้แน่ และพระองค์เนี่ยรับประกันความเป็นโสตาปัตติผลว่าคนที่เป็นโสตาปัตติผลแล้วเนี่ยจะเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เกิดอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดคราว ก็จะต้องเป็นอรหันต์และปรินิพพานนะ คติของเขาจะวนอยู่ในเทวดากับมนุษย์ นะอ่า ดังนั้น ถ้าโยมได้สัทธานุสาลี พระพุทธเจ้ารับประกันความเป็นโสตาปัตติผล โยมได้โสตาปัตติผลก่อนตายพระพุทธเจ้ารับประกันการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า คุ้มไหม คุ้ม นะดังนั้นก้าวข้ามปุถุชนภูมิให้ได้แค่นั้นเอง นะ เราอาจจะ ยังติดตรงนั้นติดตรงนี้บ้างไม่เป็นไรพระองค์เรียกว่าเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง นะ เนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงคืออะไร บุคคลนั้นเนี่ย ก็ยังยัง พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่ไม่เป็นไร แต่ให้เขารู้อัสสาทะรสอร่อย อาทินวะโทษ รู้เหตุเกิด รู้ความดับของมัน และรู้วิธีดับ เราเจริญอานาปานสติคอยละนันทิอยู่เรื่อยๆเนี่ยเรารู้วิธีดับมันละ นะ ดังนั้นถ้าเรารู้อย่างเงี้ย คนนี้ชื่อว่าเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง เมื่อนายพรานมาถึงบ่วงเข้ามันก็จะกระโดดออกจากบ่วง เพราะมันอยู่ในลักษณะท่าทางพร้อมที่จะกระโดดออก ซึ่งพระองค์ยืนยันว่ามนุษย์เราเนี่ยเจริญทั้งสองทางได้ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญทางโลกเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ดังนั้นพระองค์ไม่ได้ปฏิเสธการ แต่งงานการมีลูกมีหลานไม่เป็นไร นะพระหลานทั้งหลายก็เป็นพระหลานอยู่ในกามภพเยอะแยะไปหมดนะ ดังนั้นเจริญทางโลกได้เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขณะเดียวกันเนี่ย ก็เจริญด้วยศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญานะคือศรัทธาในตถาคตเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคำสอนของพระพุทธเจ้า ศีลผู้นั้นก็คือมีศีลห้า นะสุตตะก็คือมีการเสพคำสอนของตถาคต คือคำที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าโดยตรง จาคะ ก็คือการเสียสละการแบ่งปัน นะซึ่งวางจิตถูกต้อง คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน วางจิตไม่ถูก จะเป็นอริยบุคคลไม่ได้ วางจิตไม่ถูกเช่นอะไรพระองค์ตรัสไว้หกแบบ เช่นแบบที่หนึ่งคือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ นี่ดีไหมดีไปเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะแต่หลังจากตายแล้วก็ไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย วางจิตแบบที่สองไม่คิดแบบแรกแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดี ก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นชั้นดาวดึงส์ แต่หลังจากตายก็ไม่พ้นอบาย วางจิตแบบที่สามทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมา ดีไหมดีไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นชั้นยามานะแต่หลังจากตายจากชั้นยามา <coughs> ก็กลับมาเป็นอาคามีคือกลับมาสู่กามภพไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเช่นกัน อีกพวกหนึ่งแบบที่สี่ไม่คิดสามแบบแต่คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า ก็มาเกิดในชั้นดุสิต หลังจากตายก็ไม่พ้นอบาย อีกพวกหนึ่งก็คิดคล้ายๆกันแต่เชื่อเพราะคนอื่นบอกสอนมา พวกนี้ก็มาเกิดในชั้นนิมมานรดี หลังจากตายก็ไม่พ้นอบายอีกพวกหนึ่งก็ทำเพื่อความสุขใจปลื้มใจปิติใจ พวกนี้มาเกิดในเทวดากามภพชั้นสูงสุดคือชั้นปรนิมมิตวสวัตตี แต่หลังจากตายจากปรนิมแล้วก็ไม่พ้นอบายเหมือนกัน ดังนั้นจะเหลือแบบที่เจ็ดแบบเดียวที่ ปรินิพพานได้ คือการให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่เป็นมลทิน จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอนาคามี อนาคามีเป็นอริยบุคคลขั้นที่สามกระโดดจากโสดาบันสกทาคามีข้ามมาเลยเป็นอนาคามีเลยนะ ผุดเกิดอีกคราวเดียวเป็นโอปปาติกะโอปปาติกะแปลว่า เป็นระบบการเกิดที่ผุดเกิดเป็นตัวโดยไม่ต้อง อาศัยพ่อแม่ จะไปเกิดในสุทธวาสห้าชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง คืออวิหาอัตปาสุทธสาสุทธสีอกนิฏฐา แล้วใช้ชีวิตอยู่ในชั้นนี้ หลังจากตายก็จะปรินิพพาน เป็นภพเดียวที่ไม่มีปุถุชนไปเกิดจะมีแต่อริยบุคคลเท่านั้นในสุทธวาสภพนะ ดังนั้นนี่ก็คือ เอ่อเหตุปัจจัย สั้นๆเล็กๆน้อยๆที่สำคัญที่ เมื่อเราทำแล้วกุศลธรรมในปัจจุบันตรงนี้จะล้มอกุศลมูลตลอดสังสารวัฏที่ทำมาได้ นะ ซึ่ง ในฝั่งตรงข้ามถ้าเราทำไม่ดี อันเป็นกรรมหนักเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำ ผู้เจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก กุศลมูลที่ทำมาทั้งสังสารวัฏก็ล้มเหมือนกัน แต่ถ้าเราทำกรรมดีในปัจจุบัน ซึ่งทำให้เราก้าวข้ามความเป็นปุถุชน อกุศลมูลก็ล้มเหมือนกันนะ เราก็จะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเพียงอย่างเดียวนะ แล้วก็มีการปรินิพพาน เป็นเบื้องหน้าแน่นอนซึ่งพระเจ้า ก็รับรองเอาไว้แล้วก็ตรัสไม่ผิด นะ ดังนั้นก็ อยากฝากให้พวกเราเนี่ยได้ เป็นผู้มีตนส่งไปในแนวของธรรมะ นะเวลาในชีวิตเราก็เหลืออยู่อีกไม่นานนะ ก็อยากให้พวกเราได้ใช้ <laughs> ชีวิตที่เหลือให้คุ้มค่านะด้วยการ ได้ลาภของพระศาสดาไปนะ แล้วเราก็จะรู้สึกมี ความภูมิใจในชีวิตมีความมั่นคงในชีวิตนะว่ามั่นใจว่าการตายครั้งนี้ของเราเนี่ย เราเอาชนะ มารเอาชนะความตายได้แน่นอนนะ คติที่ไปของเราดีแน่นอนนะแล้ว ยิ่งเราได้เจอพระคุณสูตรเนี่ยนะ ว่าการได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเนี่ยสิ้นได้เลยนะ เราเป็นอริยคนแน่นอนแล้วคติของเราก็คือ เจ็ดแบบนะปริพานซะหกไปเกิดในสุทธวาสซะหนึ่งอินทรีย์อ่อนที่สุด ดังนั้น ถือว่ายุคนี้ที่เราเกิดมาเนี่ยเราโชคดีมากๆรวมทั้งอาตมาด้วยที่ โชคดีได้มาเข้าใจพุทธวจนะแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายทอดพุทธวจนะให้กับพวกเราแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้เจอภักขุณสูตรเพราะมันเป็นทางลัดอย่างยิ่งนะซึ่ง พระองค์จะชี้ไปที่ มนุษย์ในช่วงเวลาตายใกล้จะตายเรียกมรณกาเล ช่วงนี้อินทรีย์ของมนุษย์จะแก่กล้าถ้าได้ฟังธรรมะปุ๊บเนี่ยหลุดพ้นได้เร็วทันที นะ และพระองค์รับประกันว่าการหลุดพ้นเป็นอรหันต์หรืออริยบุคคลในช่วงนี้ ไม่มีความต่างกันกับผู้ที่เป็นอรหันต์มาแล้วร้อยปี ไม่ต่างกัน ดังนั้นเราได้ทางลัดตรงนี้ไปเนี่ยก็ชื่อว่า พวกเราคงเคยได้ สร้างอานิสงส์มากับพระศาสดาพอควรจึง มาเกิดในยุคที่เจอภักขุณสูตร เพราะเราดูว่าตอนที่เราเจอพุทธวจนะช่วงแรกเราไม่เจอภักขุณสูตรเนี่ยเราก็ เราก็ไม่รู้ว่าตอนจะตายคนมีอินทรีย์แก่กล้าแล้วได้ฟังแล้วก็ จะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้แล้วอินทรีย์ของศพจะผ่องใส ผิวพรรณจะผ่องใสขึ้นมาสังเกตโดยกายภาพ ด้วยตาธรรมดาได้เลยแล้วก็ พิสูจน์กันมาหลายร้อยศพแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายภาพกันเยอะแยะมากมายนะ เรา เราไม่เคยทราบเราก็ไม่เพ่งเล็งไปตรงนั้นแต่พอเรามาทราบภักขุณสูตรปุ๊บเราก็โฟกัสไปที่ตรงนี้เลยช่วงระยะเวลาจะตาย แล้วก็ได้ผลทุกรายนะ ยังไม่เคยเจอรายใดไม่ได้ผลดังนั้นใคร ใครมีญาติสาโลหิตที่ใกล้จะเสียชีวิต ต้องช่วงใกล้จะเสียชีวิตจริงๆนะมันถึงจะมีอินทรีย์แก่กล้าแล้วก็รับฟังธรรม เพราะถ้ายังไม่ใกล้เนี่ยบางคนอินทรีย์ยังไม่พอเนี่ยก็ขว้างทิ้งเหมือนกันปฏิเสธไม่เอานั่นโน่นนี่รอช่วงเขาจะตายจริงๆแล้วก็เปิดให้ฟัง แล้วโยมก็สังเกตเลย คนจะผิวดำผิวขาวผิวเหลืองผิวอะไรก็ตาม ออกมาจะอินทรีย์ผ่องใสหมดคือจะสีคล้ายๆเปลือกกล้วยหอมนะสีออกเหลืองๆและถ้ายิ่งให้ฟังนานหลังจากตายไปแล้วประมาณ ห้าถึงสิบ ชั่วโมงผิวพรรณจะยิ่งผ่องขึ้นเรื่อยๆนะช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังใคร่ครวญธรรมให้โอกาสของผู้ตายสักนิดหนึ่ง ก็จะเห็นเห็นประจักษ์ด้วยตาตนเองและหลังจากนั้นโยมจะทำอะไรกับศพก็ทำไป ช่วง ห้าถึงสิบ ชั่วโมงแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรให้เขาฟังธรรมะพุทธวจนะ ไม่มีให้โยมอ่านพระสูตรเลยอ่านด้วยตัวเองนะบทปฏิจจสมุปบาทที่โยมท่องไปเมื่อกี้อ่านทวนอ่านฟังอยู่อย่างนั้นแหละ และถ้าเป็นไปได้คืออัดเทปตัวเองก็ได้อ่านแล้วก็เปิดให้เขาฟังนะให้เขาฟังตลอดเป็นชั่วโมงเลย นะไม่ต้องเอาบทอื่นบทบทที่ได้ผลที่ดูแล้วผิวพรรณผ่องใสมากๆเนี่ย คือตัวอริยสัจสี่เนี่ย บทปฏิจจสมุปบาทเหตุเกิดความตายเหตุดับความตายแล้วก็ตัวอานาปานสตินะ ผิวพรรณศพจะเห็นชัดมากเลยนะ แล้วก็ จะไม่ผ่านอาการของศพปกติคืออาการแข็งทื่อนะเนื้อตัวก็จะนิ่มปกติ นะสัปดาห์หนึ่งนี่สบายๆไม่ต้องฉีดยา นะก็จะไม่มีกลิ่น ไม่เน่าให้เห็นในช่วงระยะเวลา เจ็ดวันสิบวันเนี่ยสบายๆนะ เพราะนั้น เราก็นำไปทดลองได้เพราะ ธรรมะพระศาสดานั้นทนต่อการเพ่งพิสูจน์นะ